อืมชุดเป็นกีนี่ แต่ว่างวดนี่เขาสามตัวพุ่นละคันแม่นน่ะ
อ๋อ คิดว่ามันบ่พ่อ
บ่คิดละฝันเห็นทองคำสองสามเทื่อแล้วเขาเอามาให้มือขึ้นนี่กับฝัน
เมื่อคืนนี้ก็ฝัน
ผู้ชายสามคนมือขึ้นนี่ ผู้ชายสามคนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาสิสวัสดีครับผมพ่อหอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยมื้อนั้นมาสันดอกได้ตัก
เออ
ได้ไปเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังอยู่ครับผม
อ่า
ครับ แต่ว่าบาดนี้หลังจากลงคลิปไปนี่พ่อ
เออ
เอฟ ซี ว่าโอ้อยากฟังพ่อหอยว่าซั่น
เออ
อยากฟังพ่อหอยเว้า คันแม่นได้ยินจากปากพ่อหอยโดยตรงคือสิดี
เออ
<laughs> ก็เลยนี่ล่ะก็เลยเอาสันดอกเดี๋ยวสิเขาไปตามให้สันดอก
ครับครับ
บาดนี้มื้อนี้ปู่ไปไสแล้วพ่อ
อันโยมว่างสามหมอเขาโทรมาให้เมื่อกี้เนี่ยมันเข้าสามตัวเขาเจ้าสิถวายเงิน
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดบุญนำ
ครับเพื่อจะโอนเข้าบัญชีผมแต่ว่าผมบ่อันนี้ผมก็เลยให้ปู่ไป
โอ้ให้ปู่ไปโลดไปพูดโลด
ให้ไปรับโลดว่าเพื่อให้เท่าไรก็เอามาโลดที่สินะ
อืม ครับให้ว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภนำพ่อหอยงวดที่ผ่านมานี่สี่หนึ่งเจ็ด
แมนตรงๆเลย
ตรงตรงเลย
ครับผู้ทุกคนก็ถือผู้ละเลขสามตัวผู้ละสี่ห้าร้อยบาทพุ่นนะ
บู๊ย
อืม งวดนี้ก็เลยไปปล่อยแล้วปล่อยตัวนี้ละเขาได้เลขงวดนี้
ครับก็อ๋อก็เลยเอาตัวเลขไปให้เพิ่นนำ
อืมเขา เออ
แล้วกับเพิ่นสิเฮ็ดบุญก็เลยไปเอาเงินนำไปเอาไปเอาเงินพร้อม
แมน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 พุ่นละเธอว่างสามหมอเธอกันนั่นพุ่นละ
ที่ โอ้ยเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างสถานธรรม
แมน แมนเพิ่นมาเฮ็ด ซอยเฮ็ดซอยสร้าง
อืมโอ้ยอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ขันเพิ่นสิมามันก็หลายคน
ครับ
เพิ่นก็เลยอยากให้ไปเอาพุ่นว่าซั่น
อื
ก็เลยปล่อยเลขไปเพิ่นละเลขตัวนี้ละย่านซื้อบ่ได้อยู่
ม ครับ
อืซื้อลอตเตอรี่เอา
ครับ ก็นั่นแหล้วพ่อหาลอตเตอรี่ผมก็ ผมหาแปดห้าศูนย์บ่ได้สร้างเป็นบ่
อืมไปหาคือกัน เมื่อนั้นเขาไปหาหมออุดรก็คนอุดรเขาว่า บ่เป็นเขาว่ามันบ่มี อืม
อืม
เพราะว่า ย่านเขากักไว้อยู่ ย่านเขากักไว้
ผู้ใดสิกักแล้วมันคนซื้อหมดนะมั้งพ่อคิดว่า
ซุ่มขายเห็นแล้ว
โอ้ไอ้คนที่ขายเขาเอาเขาเอาไว้
แม่นเอาไว้เอง
เอาไว้เองเขาเขาเอาไว้รุ่นเอง
แม่น แม่นเอาไว้รุ่นเอง
อืม กะกับบ่แน่คือกันครับเพราะว่า
กับบ่เนี่ย
ผู้ที่เพิ่นขายเพิ่นกะเพิ่นก็รุ่นคือกันเนาะ
แม่นเพราะว่าเลขตัวนี้มันปล่อยไปหลายที่ ที่แล้วเพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้ถือมาตลอดแต่ว่าหันถือสองตัวเขาก็จังเลขสามตัวชุดนี้ละ
ครับ
อืมชุดเป็นกีนี่
อ๋อ
แต่ว่างวดนี้เขาสามตัวพุ่นละคันแม่นน่ะ
คิดว่ามันบ่พ่อ
บ่คิดละฝันเห็นทองคำสองสามเทื่อแล้วเขาเอามาให้มือขึ้นนี่กับฝัน
เมื่อคืนนี้ก็ฝัน
ผู้ชายสามคนมือขึ้นนี่ ผู้ชายสามคนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาจังซี่เริ่มต้นก่อนได้บ่พ่อเริ่มต้นที่ว่า ปู่เอาตัวเลขมาให้นี่เพิ่นเพิ่นมาจังไดพ่อเล่าได้บ่
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
แม่นได้ยินแต่เสียงเว้า
ครับ
อืมได้เสียงเว้า
อืม
บ่เห็นตนเห็นโต
ครับ
ครับในความฝันเด้
ครับ
อืม
ก็บอกเลขตัวนั้นละ
ตัวนั่นละ
แปดห้าศูนย์นั่นละ
แปดห้าศูนย์ มื้อคืนนี้ อ่า มื้อคืนนี้ฝันว่าผู้ชายสามคน
ครับ
มานอนอยู่แค่นี่ซื้อแค่มาใหม่หากูซื้อมามื้อวานนี่
โอ้แต่แค่ไม่นี่มันนอนอยู่แต่แค่ไม่นี่
เออ แม่นบาทนี่รถอัน นอนเอาคนอย่างคือว่านอนอยู่แค่หากูซื้อมาว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวออกมาโตคนไปท่อค่ำเลยสามคนเลย เหลี่ยมยุบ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 อยู่น่ะ ก็สิมันใจดีเลขนี่นี่
สามคนเป็นทองคำมัด
ทองคำมืด
บุ้ย
โตคนหั่นน่ะ
ครับ
เออเป็นทองคำมืด นี่นอนอยู่นี่นอนหันหัวไปจังซี่ล่ะเตียงกับว่าท่านได้ใหญ่นี่
ครับ แต่ว่า
หาก็หามรถจะรถมันขึ้นนี่
อืมแต่ว่าเป็นคนมีชีวิตแม่นบ่
แมน
แต่โตเป็นทองคำ
โตเป็นทองคำ
สามคน
สามคน อืม
มีแต่ผู้ชายทั้งหมด
ผู้ชายทั้งหมดนอนเฮี้ยงกันสามคนืเลย
อ ม
เหลียวออกมาในมุงในความฝันน่ะ
ครับ
เอาไม่ยังไม่อยู่นี่ว่าฉันมูมูมูอยู่นี่ว่าฉัน
ครับ
เออ เป็นคน เออแต่ว่าเหลียวออกมาเทียที่สองนี่เป็นทองคำหมดเลย
ครับ
โตคนนั่นแหละเป็นทองคำ
ครับ
อืมถ้าขีตีใช้ตัวไหนก็บ่รู้จักตีคือกัน
อ
อืมื
มโอ้ย
แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่
ฟังแค่ว่าฝันดี
ฝันดี
ครับผมกะ โอ้ สิถือว่าเป็น นิมิตดีเนาะ
เป็นโชคเป็นลาภก็ได้อาจเพิ่นมานิมิตให้เราหาเพิ่นจะเฮ็ดจะสร้าง
ครับ ครับ
เพราะว่าหันเพิ่นสิบอก เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเราอย่างสินะ
บอกมาแล้วเด้เนาะแปดห้าศูนย์กับสองสี่กับสามสี่
แมน แมนเท่านั้น
ครับเลข สามตัวหางเดียว
หางเดียว
แล้วก็เลขสองตัวสองหาง
แมนบ่ต้นต้นเต็งอย่างเดียว <laughs> เออเอาแมนอีหลีเต็งอย่างเดียว
<laughs> ไปหาลอตเตอรี่ไปก่อนเนาะอันดับแรก
เออ แมนถ้ามีลอตเตอรี่ค่ามันถือ
ครับ
หางรางวัลที่หนึ่งให้ลำลำเรื่อยๆหมดทุกคน
ครับ
เออไม่ได้เฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ ครับให้ได้มีเงินมีทองไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะพ่อเนาะ
แมน กุฏิก็บ่ทันได้แล้วเที่ยได้เงินมันจีนี่แสนกว่าบาทนี่กุฏิหมดไปแสนแล้วหั่นน่ะบ่ทันได้แล้วน่ะ
เออ โอ
ซื้อของแพ้งหลาย
บุ๋ย
อืม
โอ้หมดแสนละตีทั้งค่าสร้างทั้งค่าของ
แมน
โอ้
ซื้อของมาไว้หมดแล้ว
เอาเดี๋ยวก็ งวดนี้ละพ่อก็สิจังๆอยู่ดอกคิดว่า
หันมันจังอีหลีหันมันออกอีหลีที่ทุ่มใช้กุฏิให้พระนอนผู้นี้เจ้าของจะไหนก็ได้
ครับ
เออจะได้กุฏิอีกอยู่
ครับ ก็นี่นี่แหละเนาะมองพ่ออยู่กับทั้งหลังนี่แหละครับ
แมนแมน
ตูบน้อยนี่แหละ
เออตูบน้อยนี่ละพระก็อยู
พ่ออยู่ตูบน้อย่นี่แหละครับ
ตูบ คือกันพระก็เลย
ครับ ตอนนี้ พระกาอยู่ตูบน้อยคือกัน
แมน
<laughs> เอา
พูดกลางกดอยู่ในป่าพุ่นก็มี
โอ้กลาง ปรากฏอยู่ในป่า
แมน
ครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็สิค่อยๆมีกุฏิเนาะ
แมนแมน
มีกุฏิแล้วก็จะมีศาลาปฏิบัติธรรม
แมน
ศาลาฟังธรรมปฏิบัติธรรม
แมน
ซึ่งก็สิเฮ็ดต่อไป
เฮ็ดต่อไป
ครับ
หาปูเพิ่นให้โชค
ครับ คอยเฮ็ดคอยสร้างไป
เฮาเฮ็ดเฮาสร้างมันก็บ่แน่นอน
ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้เลขขอบ่ได้เลขหยังเพิ่นเข้าฝันเอง
ครับ
เออเฮาเฮาเฮาแบบว่าดวงเพิ่นเข้าฝันเอง
ครับ
อืม
อืม
เลขฝันบ่มีเลขไปขอบ่มีเลขนั่งเอา
ครับ
เออเลขฝัน ผมฝันคิวตลอดได้ว่าอัน ก่อนๆผมก็ฝันเต็มๆเลยฝันลักษณะนี้แล้ว มันก็เลยออกชุด หนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกหนึ่งนี่แหละ ออกสองเทียซ้อนนี่ขนาดผมฝันได้สองเทียเลยเด้
อืม งวดหนึ่งศูนย์หกมันบ่
ครับสองเทียซ้อนเลยผมฝันเลขสามตัวตรงๆเลย
โอ
อื้ม
ย
แล้วก็มาออกอัน ศูนย์ห้ากับสามห้าอีก
โอ
อืมกับฝันแบบนี้แหละแต่ว่าโดนๆค่อยฝันคือ
้ ลักษณะจังสี่ติ
ลักษณะแบบนี้แหละ
อื
อืม
ม แต่ว่าถ้าฝันนี่คือมา
มา อืมขันฝันคือมาโลด
ครับ
ครับเป็นจังซั่น
จังอยู่เนาะความฝันเนาะ คือว่า ปูเพิ่นสิให้จังๆสามงวด
แมน อันนี้บ่ได้ขอได้หยังเพิ่นเด้
ครับ
เออแต่นอนอยู่ที่ๆละ
ครับ แต่ว่าคือ
มันฝันเอง
เพิ่นก็สิเห็นล่ะครับ ว่า
แมน
กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
แมน
นะครับ เพิ่นก็สิอยากอ่า ให้สถานถ้ำเนี่ย
แมน
แล้วเสร็จ
เละแล้วเสร็จ
นะครับเป็นรูปเป็นร่าง
พ่อพระเพิ่นได้อาศัย
ครับก็ก็เพิ่นก็สร้างบุญสร้างบารมีให้กันที่พอ
ปูนี่ติ
ปูก็ได้
เออ
เพิ่นมาจังซี่เพราะเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นก็เพิ่นก็สร้างบุญสร้างบารมีคือกัน
แมน
ให้ว่าบ่ต้องขอเพิ่นมาให้เอง
บ่ขอ ให้เอง
ครับ แล้วก็บอกว่า
เขาบ่ต้องไปขอไปหยังเขามีหน้าที่ไหว้พระสวดมนต์
จังๆนี่สิสามงวด
สามงวดเพิ่นบอก
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะติดต่อกันหรือเปล่าบ่ฮู้คือกัน
บ่รู้คือกัน
<laughs>
แต่ว่างวดนี้ ฝันแบบนี้นี่ลักษณะแบบนี้นี่เลขเข้า
ครับ อืม
ฝันได้ท้องสองขึ้น
ครับ
แล้วเด้สองเทื่อแล้ว
ได้ท่องสองเทื่อแล้ว
แม่น
เทื่อสุดท้ายที่ที่สามนี่ยังสามคน
นี่มือขึ้นนี่อยู่เตียงนี่ล่ะชื่อเตียงว่าไม่
ครับ
พันห้าร้อยบาทเลย
อืม
ผู้ชายสามคนมานอน
ครับ
ก็เล่นในความฝัน มันก็คือจะเข้าบ่รับนี่
ครับ
เปิดมุ้งออกมาเบิ่งเอาผู้ใดมายังอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
บัดเปิดออกมาเทียที่สองนี่โตคนน่ะเป็นทองคำหมดเลยทั้งสามคน
ครับ อื
มื้อคืนนี่ดินี่ฝัน
ม โอ้ให้ว่าจังเนาะพ่อเนาะ
แม่นจักสิถือเลยเลขกว่านี่เขา
จังจังจัง
บอกว่าเขาเลยล่ะ
มั่นใจ พ่อพ่อให้มั่นใจเป็นการส่วนตัวต่อไป
แม่น
นะครับ
ของมื้อนี้บ่เชื่อเพิ่นบ่ให้ลบหลู่
ครับ
เออเฮาก็เชื่อความฝันเฮา
อ่า ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่
แมน
นะครับ ผู้เชื่อกับเชื่อ
เชีย
ถ้าบ่เชื่อ
เพราะว่ามันเคยเคยออกมันเคยออก
กับฟังไว้ ครับ ถ้าไม่เชื่อกับฟังไว้ซื่อๆ
แมน
นะครับ อย่าลบหลู่เรื่องพวกนี้
แมน
แนวเขาบ่เห็นเนาะพ่อเนาะ
แนวเฮาบ่เห็นตนเห็นตัว
ครับ
เพิ่นให้ก็คือให้
โอ้ย เป็นจังบุญจังคุณให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้
แม่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเห็นบ่กุฏินี่ได้มาเมื่อกี้แสนห้าก็ทุ่มใส่รถเด้
เนาะพ่อเนาะ ครับ
อือ
อย่างน้อยก็สิเป็นกุฏิน้อยขึ้นมาหลังหนึงก่อนแต่ว่าตูบน้อยก็มีหลายหลังอยู่
แมน แมน
<laughs> เทิงปักกดอยู่ในป่า
ขัดถืออีกก็สิสร้างอีกว่าตัวเป็นงวดนี่
ครับ
เออบ่เอาเงินไปใส่ใส่อยู่กับส่วนหน่อย
นิดๆหน่อยๆใส่ใจไอ้มือคือส่วนหลายก็คือเฮ็ด
แมน ครับ เฮ็ด
นะครับเฮ็ดสถานธรรมให้เป็นรูปเป็นร่าง
แมน แมนครับ
โอ้ยอนุโมทนาสาธุน้ำพอน้ำครับสาธุเด้อพ่อ
เพราะว่า มัน ดวงบ่ดีแล้วคานมันมีลาภติดต่อกัน
ครับ
อืม
ดวงบ่ดีไอ้ที่ว่าดวงบ่ดีนี่ก็คือนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
แมนคืออันนี้ล่ะ
หนึ่งปีแล้วที่เป็นคนเหล็กอยู่นี่เนาะพ่อ
แมนก็ถือมาตลอดที่หันหันแบบว่า มันถือสองตัวสามตัวก็บ่ได้หลาย
ครับ
จิตนะเพราะว่าเฮาหาเงินบ่ได้บ่มีเงินซื้อ
ครับ ครับ
อืมแต่ว่าเลขเข้าตลอด
อืม ครับ
แต่ว่าฝัน อืมเบิ่งเลยครับเบิ่งเบิ่งรถให้อีซี่เลย
<laughs> อ่าสงกรานต์บ่พ่อเพิ่นสิถอดเหล็กให้
แมนสงกรานต์ครับ
หมอนัดสงกรานต์เนาะ
แต่ว่าเพิ่นจะเอาเลขเข้าในอีก โตน้อยหัดไว้เลย บาดนี้บ่ถอด
อื ม เอาเหล็กเขาในในวังในน้ำ
ครับ
คือที่ต้องเฮ็ดขนาดนี้นี่เพราะว่าตอนที่ประสบอุบัติเหตุนี่คือ ขานี่ให้ว่าขาด
ขาดครับ
แล้วก็หมอต่อให้
หมอต่อให้
ครับ แล้ว
บัดนี้ มันไปหาหมอเพิ่นว่ามันดีแล้วกระดูกติดกันแล้วแต่ว่ากระดูกติดกัน
ครับ
มันต้องมีแนวยึดไว้
ครับ
มันค่อยสิไปคล่องแคล่วมาคล่องแคล่ว
ครับเอาเหล็กไปยึดบัดนี่
เอาเหล็กยึดข้างใน
ครับ
ยึดกระดูกแต่ว่ากระดูกติดแล้วครับ
ดามเนาะ ครับดามไว้
เขาว่ากระดูกมันบ่แข็งตัว ตัวมันสิแข็งตัวมันโดนเขาว่า
แม่นพ่อ แม่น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 เฮาต้องดามไว้ก่อนครับแม่นอยู่
ครับดำไว้ก่อน
แต่ว่าหมอโอ้เพิ่นก็เก่งเนาะขาขาดแล้วเอามาต่อให้
เก่งครับเก่ง แม่น
เอามาต่อให้ตอนนี้คือหมอบอกรับประกันเลยย่างได้แน่นอน
นางได้แน่นอน ขออันอันคนพิการเพิ่นก็บ่ให้
<laughs> บ่
เพิ่นบ่เซ็นให้
บ่เพิ่นว่า
มันก็เลยบ่ได้
เพิ่นว่าย่างได้แน่นอนบ่หมอ
แน่นอนอืม
<laughs> เพิ่นก็เลยบ่เซ็นใบไอ้
ครับ
อ่าคนพิการให้เออโอ้เพิ่นก็เก่งเนาะหมอก็ได้
แม่น เก่งเก่งเก่ง นี่ละเพราะว่าก็สิว่า เฮาอันดวงบ่ดีแล้วค่ามันดวงดีพอได้เฮ็ดได้สร้าง
ครับ ครับ
ค่าเพิ่นให้อีหลีคือจังเพิ่นเว้า
ครับ
เออเฮาก็ ซื้อไปนำแน่จังซี่ล่ะ
ครับ
อืม ก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็มีแค่นี้ล่ะอันนี้เป็นเลขฝันบ่แม่นเลขเอาบ่ได้หยัง
อืม ครับ ผมไปหาลอตเตอรี่เมื่อวานนี่ผมไปหาของในอุดรพุ่นเด้
ครับบ่มีแม่นบ่
ได้แปดศูนย์ห้ามาอยู่แต่ว่าแปดห้าศูนย์บ่ได้
บ่
ครับ <laughs> แล้วก็ไอ้เก้าศูนย์ห้า แต่ว่าตัวตัวสองห้าศูนย์น่ะ พวกสองห้าศูนย์พวกไอ้นี่ที่เป็นเลขตัวอื่นบ่แม่นแปดน่ะ
ครับ
มีอยู่ดิ
มี
สองห้าศูนย์สามห้าศูนย์นี่มีอยู่แต่ว่าบ่บ่บ่เอามา
เออ แต่ว่าเลขนี่เขาเขาเพราะว่าฝันยิ่งขีลักษณะแบบนี้ได้เงินนะครับ
ครับ เอาครับ
ขันบ่ได้เงินก็ได้แนวอื่นแนวโชคได้ลาภนั่นล่ะ
ครับ
มือว่านนี่มาหอดคำคำเขาเจ้าโทรมาเลยเด้ไปหาหมอมาเด้มือว่านนี่
ครับผม
เขาเจ้าโทรมาปึ๊บ อืม อันขอสมุดบัญชีแน่ว่าซั่นเขาหอยว่าซั่น
ครับ ครับ
เอออยู่อยู่บึงส่วน
ครับ
เออเพราะว่าไปนอนมักที่สงบสงบ
อ๋อ คือว่ามื้อนี้ปู่ก็จะไป อ่า นอนอยู่บึงส่วนด้วยกันแม่นบ่ครับ ปู่
มือแรกคืนที่สองผมบอกให้เพิ่นไปเอาเงินโปรด
ครับ
โยมที่ว่าถืองวดเมื่อกี้นี้
อ๋อ มื้อแลงเป็นคืนที่สอง
แมน
งวดก่อนนั่นเพิ่นก็ได้อยู่หั่นตัวตัวเลขบึงส่วนนั่นตัว
ผมได้อยู่นี่
บ่บ่ไอ้ของปู่ไหมครับ
ครับแปดศูนย์เพิ่นได้อยู่หันละ
ไอ้ บึงส่วน
แมนบึงส่วน
งวดหนึ่งเก้ากับบ่แม่นอยู่บึงส่วนด้วยกันบ่
แมนหนึ่งเก้ากับบึงส่วน
อ้าวบาทนี่ล่ะ
<laughs>
บาทปู่กลับมานี่มีแน่นอนล่ะนะครับ
บัวกลับง่ายว่าฉันเลขออกแล้วเขานิมนต์ต่อให้อยู่เลขออกแล้ว
แนะ บุ้ย แนะ <laughs> เฮ็ดจังไดผมจะได้ตัวเลขซะแล้ว
เอา เออ
อุ้ยคือว่าจังซั่นเนาะบาทนี้ปู่เนาะ
เออ บัวกลับง่าย
บ่กลับง่ายแม่นบ่
โทรไปหาแล้ว
ครับ
บ้านนี้บ่รับ
อ๋อ
อืมดูแลกันเองว่าท่าน
ครับ
เขานิมนต์ต่อว่าท่านชุบเขาถือเรียกงวดเมื่อกี้นี่
นิมนต์ปู่ให้อยู่หั่นต่อก่อน
แมน
อ้าวบาดนี้คันสิเอาแนวทางปู่ก็สินี่ล่ะสิเข้ามาหาพ่อหอยคือเก่านี่ล่ะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวจังไดก็
แล้วว่าเราสิโทรเอง
บ่ถ้าได้ถ้าสมมุติว่าได้
แมนเราสิโทรเอง
ปู่เพิ่นสิโทรมาบอกดอกเด้ออ๋อก็จะได้บอกญาติโยมที่เขามา
แมน แมนครับ
ทำบุญ
แมน
อืมเอามาลุ้นคืนที่สองมื้อคืนมื้อแรกนี่คือคืนที่สอง
มือแรกนี่ขึ้นขึ้นที่สอง
ครับ
ครับแต่ว่าเรียกอยู่บึงส่วนกับเขาคือกัน
ครับ
แต่ว่าช่วงมามันอย่าเขาล่าง
อื
แต่อยู่บึงส่วน
มบึงส่วนแม่นบ่
แมน
ครับ
เห็นหน่วยลูกแก้วหน่วยทอพี่เนาะไปก็เพิ่นชุดนั้นเนาะ
อยู่บึงส่วนน่ะ
บึงส่วนมองหัวเพิ่นเลย
ลูกแก้ว
แมน
หน่วยซัมบักสมโอพี่
แมนอาจารย์เพิ่นก็เห็นเพิ่นเห็นช่วงสองทุ่ม
ครับ
อันนี้เห็นช่วงตีหนึ่ง
ลอยลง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 ขึ้นมาเลยบ่ครับพ่อ
โอ้ยออกจากกันศาลนั่นแล้ว
อ
ออกืจากศาลโจมันเป็นศาลโจปูนอยู่หั่นน่ะ
ม ครับ
มีมามีหยังครบพระเจ้าปัดกวดไว้ทานแล้วเด้
เออ
อืมบ่ได้นัดกันไว้พระเจ้าไปปัดไปกวดมือพ่อกันพอดี
อยู่วังสามหมอ
บ่อยู่บึงส่วนที่สถานีวิทยุที่เขาออกบึงส่วน
บ่บ่หมายถึงว่าอยู่เขตอำเภอวังสามหมอถือบ่ครับ
แมนบ่บ่บ่อยู่บ้านน้ำพูด
ตำบลหยังฮึ โอ้บึงส่วนอยู่บ้านนาผู้บ่
ครับบ้านน้ำพูดไปนอนมาเที่ยใดก็ได้เที่ยนั่นแหละแต่มันได้สองตัว
อ๋อ ครับ
เออมันได้สองตัว
ให้ว่าถ้าไปบึงส่วนนี่คือได้เลขแต่ว่าเป็นเลขล่างเลขสองตัว
เลขล่าง แม่น
เอาก็ดีตัวพ่อหาซื้อลอตเตอรี่ง่ายตัวหั่น
บ่
สองตัวล่างน่ะ
มันได้น้อย <laughs> มันเพิ่งขึ้นได้สามตัวแม่น
ใบหนึ่งได้สองพันหนึ่งเนาะ
<laughs>
บอกคือเขารางวัลที่หนึ่งนี่นะพ่อเนาะ
พุ่นละหันเป็นเพิ่นโทรมาย่ำเลยสิสั่งไม่ออกไปหาดอก
อันพ่อก็สิมีพ่อมีโทรศัพท์บ่สั่น
มีมี
บอกเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์พ่อไว้ดอก
อันให้เพิ่นไปชาร์จให้อยู่
ครับ
อืม
เอาเดี๋ยวจังไดกันนั่นล่ะ
มือหน้าค่อยมามันเหลือหลายมืออยู่ดอก
ครับ เป็นลายมืออยู่ดอกนะพ่อเนาะ
อืมแต่ว่าอย่าลืมเลขกันสามตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเลขสามหางที่ให้หั่นล่ะแต่ไหนก็ต้องเขา
ครับ
เพราะว่ามันฝันดี
ต้องมาหนึ่งหางล่ะ อย่างหน่อย
แมน ต้องมา
ๆครับ
ถือกันละโลด
โอ้ยพ่อหอยมั่นใจคักงวดนี้ฝันดีอีหลี
อืม มันใจคักเออ
ให้ว่า
ขันมีคนขายซื้ออีกนี่เลขซุปนี่
อัน
กาทุบอีกจะสองสามพันพุ่นนะ
โอ้
เลขตุดสามตัวนี่ล่ะ
ว้า
แม่นี่มันได้เฮ็ดโลด
สามตัวท้ายแปดห้าศูนย์
แม่น
หายากอยู่ดอกพ่อ <laughs> เอาจังไหนกะ ผมก็ได้ยินพ่อเว่าแบบนี้แล้วนี่ ก็สิลองไปหาเบิ่งอีกจักรอบอยู่ดอกครับหาเทื่อใดรางวัลที่หนึ่งน้ำเขา
ครับ มันบ่มีแล้ว อำเภอเพ็ญเขาเช่าขายแล้วเขาจ่ายครึ่งเดียวนึงอำเภอเพ็ญน่ะ
โอ้
ถ้าผู้ใดไปเอาเลขไปออกเรื่องโพดไว้
<laughs> เอาจังไหนกะมื้อนี้สิรบกวนพ่อซ้ำนี่ล่ะสนะ
ครับครับท่านไหนคันแม่นมีโชคมีลาภก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่เด้อ
ได้ ครับครับผม
อ่า
อ่าขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
อ่าสาธุ